ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของจานสไลด์หนึ่งจุดนะครับเป็นงานที่ทำมาใหม่นะครับเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับและมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับอ่ะฟังเสียงก่อนนะครับอ่ะ เสียงเนี่ยเหมือนวัดดวงนะครับ นะครับต้องขอไป ลูกเต๋าตกนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บลูกเต๋าก่อน เสียงเหมือนวัดดวงมากเลยนะ ตูดจาน นะฮะ เหมือนวัดดวงครับแล้วความน่ากลัวของมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับอ่ะชมนะครับอันนี้ลูกงานนะฮะ ลูกงานนี่ก็สวยนะครับ อ่านะครับมองดูนี่สวยเลย เวลาปกติถ้าเกิดว่าเราจะสั่ง จุดงานนะครับอันนี้ผมทำขึ้นมาให้อยู่ตรงกลางนะสมมติไฮโลท่านตายต่ำก่อน สมมติไฮโลท่านตายต่ำก่อนนะครับเราจะสั่งหกมาแล้วนะครับอ่านะครับ ชมครับ นะฮะ สวยงามเป็นการสั่งที่สวยงามนะครับอ่าต่อไปมาลองดูเม็ดหนึ่งอ่ะสั่งห้า นะฮะค่อนข้างที่จะแม่นนะฮะ สั่งสองอ่านะครับ อ่านะครับสั่งเอียว อ่านะครับพอมันมาอยู่ตรงกลางแล้วท่านที่มีปัญหาเรื่องการเขย่าอ่ะมันก็จะง่ายขึ้นในการควบคุมลูก อ่าถ้าเกิดว่าเราไม่สั่งงานอ่าเราไม่สั่งงานแล้วก็เขย่าปกติเลยปิดฝานิดนึงอ่ะ อ่าเขย่าให้มันแรงขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะลูกเต๋ามันก็ไปนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องสั่งทุกเปิดกรณีที่ อ่ะตายต่ำละตายต่ำละอ่ะสั่งหกขึ้นมา อย่างเงี้ยเห็นนะฮะ ค่อนข้างที่จะแม่นถามว่าลินไปไหมลินไปเทไปหมดนะฮะ ไม่มีปัญหานะครับผมลินไปเทไปหมด เล่นง่ายครับจับยากกว่าเดิมอีกนะฮะแล้วทีนี้อ่ะ กรณีสั่งหลอก ปกติแล้วเราจะสั่งอะไรเราก็จะเข็นขึ้นใช่ไหมฮะอ่ะสมมุติเราทำอย่างนี้ นะฮะ เราทำอย่างนี้อ่ะเราจะสั่งห้านะครับนะ เราสั่งห้าเราหันสองเข้าไปแล้วเรากลับด้านนี้อ่ะเราเข็นจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ อ่าเห็นไหมฮะความน่ากลัวของมันนะอ่าอ่าต่อไปสมมติเราเขย่าวัดดวงอ่าตอนนี้เราเป็นอย่างนี้อ่า ตั้งอย่างนี้อ่าต่อไปเราจะสั่งห้า เราจะสั่งห้าเราเขียนมาอย่างนี้ได้เลยนะเขียนมาอย่างนี้แล้วก็กลับอ่ากลับมาเป็นสี่สองตามปกติซะ อ่าสั่งห้า อ่านะครับตะเลิด ตะเลิดอยู่ที่น้ำหนักมือนะไม่ไม่ต้องไปกังวลมัน นะฮะอ่านะครับ แต่โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะแม่นสั่งห้ามา อ่านี่นะฮะประมาณนี้แหละนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ร้านกินดีกินดีพาณิชย์นะ อ่ะต่อไปมันเราไม่สั่งงานอ่ะเราไม่สั่งงานแล้วก็ขยับตามปกติ เนี่ยนะครับมันก็ไปของมันหมดอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องสั่งงานขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วมีแต่สั่งหนีหนีต่ำหนีสูงเท่านั้นนะสั่งหกสั่งสองนะ อ่ะสั่งหกมาชมนะครับอ่ะ อ่านี่นะครับเห็นนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเพียงเท่านี้นะครับสนใจติดต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ